สวัสดีค่ะ KK กาญจนา 789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักนะคะ กับแกงไตปลานะคะเพื่อนๆแกงไตปลาเป็น แกงนะคะที่รับประทานกับขนมจีนนะคะ ยามเช้าของ คนภูเก็ตนะคะเพื่อนๆนี่คือขนมจีนนะคะจานละ30 บาท นะคะ ก็จะมีน้ำยาปลานะคะเพื่อนๆน้ำยาปลา อร่อยๆนะคะ แล้วก็ ราดกับขนมจีนนะคะจานละ30 บาทอร่อยค่ะเพื่อนๆแกงนี้นะคะใช้ กะทินะคะ แล้วก็เครื่องแกงแล้วก็เนื้อปลานะคะ นำไป ตำนะคะ ให้ละเอียดจากนั้นก็นำมาแกงนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปใส่กะทิลงไปนะคะ ใส่หางกะทิก่อนแล้วค่อยใส่หัวกะทิทีหลังนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็มีนะคะซอสถั่วนะคะ ซอสถั่วเป็นน้ำพริกนะคะ ซอสถั่วก็รับประทานกับขนมจีนนะคะ เช่นกันค่ะเพื่อนๆนะคะ น้ำพริกแกงถั่วนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของถั่วลิสงบดนะคะ แล้วก็มีกะทินะคะ แล้วก็เครื่องแกงนะคะ หวานๆนะคะเพื่อนๆอร่อยมากสำหรับนะคะผู้ที่ไม่ชอบรับประทานเผ็ดนะคะ ก็รับประทาน ขนมจีนน้ำพริกนะคะ แกงน้ำพริก อันนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะหอมมากๆเลยนะคะพี่เคเคก็รับประทานไปแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ เป็นไฮไลท์ของ คนภาคใต้นะคะ เขาชอบรับประทานนะคะ แกงไตปลานะคะ ตอนนี้แกงไตปลาก็แม่ค้าก็ขายไปเยอะแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้เหลือประมาณนะคะ ครึ่งหม้อนะคะเพื่อนๆเหลือประมาณครึ่งหม้อ นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าเขาก็จะขายต่อไปนะคะเรื่อยๆอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆแกงไตปลาทำไม่ยากนะคะ ก็ไปซื้อไตปลาที่เขาขายนะคะ เป็นขวดเขาดองนะคะ เป็นไตปลาดอง จากนั้นก็มาต้มใส่น้ำนะคะ แล้วก็ ใส่ผักเช่นมะละกอนะคะถั่วพลูหรือว่า ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็กล้วยนะคะ กล้วยแก่ๆหรือว่ากล้วยอ่อนก็ได้นะคะ เพื่อนๆอาหารเป็นชิ้นๆใส่ลงไปนะคะ หน่อไม้นะคะต่างๆ นอกจากนั้นก็จะมีนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ หรือว่า ปลานะคะ ปลาย่างนะคะ ปลาย่างที่ ย่างเสร็จแล้วนะคะ เพื่อใส่ลงไปในแกงใช่ไหมคะ แกงไตปลาจะทำให้นะคะ รสชาตินะคะ หวานนะคะ อร่อยนะคะ ออกคาวๆนะคะเพื่อนๆอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่คือแกงไตปลาค่ะเพื่อนๆนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ มารับประทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหาร กลางวันนะคะ ก็มารับประทานขนมจีนแกงไตปลากับพี่เคเคได้นะคะ อันนี้เป็นแกงสมุนไพรค่ะเพื่อนๆต้านโควิดแกงสมุนไพรต้านโควิด ก็จะใส่หัวกระชายนะคะ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ขิงข่าตะไคร้เยอะแยะนะคะ มากมาย ที่ขาดไม่ได้เพื่อนๆมาทำความรู้จักกับผัก ลูกเนียงนะคะอันนี้ลูกเนียงอร่อยมากเลยเป็นลูกเนียงอ่อนนะคะไม่แก่นะคะเพื่อนๆเป็นผักชนิดหนึ่งซึ่งนะคะทางภาคใต้ของประเทศไทยของเรานะคะนิยมรับประทานนะคะลูกเนียงนะคะเพื่อนๆจะมีต้นใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆต้นลูกเนียงไม่ทราบว่าเพื่อนๆเคยเห็นหรือเปล่าค่ะนี่คือผักนะคะผักเคียงนะคะผักเคียง ลูกเนียงนะคะเปลือกจะมีสีดำๆนะคะสีน้ำตาลเข้มนะคะนี่คือเป็น ดัดข้างในนะคะเป็นส่วนข้างในลูกเนียงนะคะเพื่อนๆนี่คือผลอ่อนที่เราจะรับประทานนะคะ อร่อยมากค่ะ และอันนี้ก็คือ มะมุดโอสมะมุดนะคะนี่คือมะมุดค่ะเพื่อนๆมะมุดอ่อนลูกมุดอ่อนนะคะ คนภูเก็ตนะคะเรียกว่าลูกมุดอ่อนนะคะอร่อยมากแล้วก็เย็นมากเลย แช่น้ำแข็งเอาไว้กรอบมากมายเลย แม่ค้าแอบถ่ายแล้ว นะเพื่อนๆนอกจากนั้นเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูผักดีกว่านะคะตะกี้ โอ้โหดูผักซีเพื่อนๆอร่อยนะคะนี่คือผักสด ซึ่งนะคะคนภาคใต้ที่เขามารับประทานขนมจีนยามเช้าค่ะเพื่อนๆก็จะมีผักสดนะผักใบเขียวต่างๆเช่นใบโหระพา ใบ มะม่วงหิมพานต์นะคะเพื่อนๆแล้วก็ ยอดมันปูนะคะแล้วก็มีถั่วพลูนะคะ ผักอะไรก็ได้นะคะที่เป็นสีเขียวนะคะสามารถนำมารับประทานกับขนมจีนได้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถั่ว ไม่ได้ มะเขือพวงนะคะนี่เป็นมะเขือพวงนะคะเพื่อนๆนะคะ มะเขือพวงนี่ขมิ้นขาว ผักนะคะผัก เครื่องเคียงขนมจีนนะคะจะมีประโยชน์ต่อ สุขภาพนะคะของ เราท่านนะคะเพราะว่าการที่เรารับประทานผักใบเขียวเยอะๆแล้วก็ การที่เรารับประทาน ผักปลอดสารพิษนะคะเพื่อนๆผักปลอดสารพิษนะคะจะดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะนอกจากนั้นนะคะเราก็สามารถนะคะ รับประทานพริกทอดนะคะเพื่อนๆนี่คือพริกทอดซึ่งเรานะคะจะรับประทานกับขนมจีน หวานๆนะคะขนมจีนแกง น้ำพริกหวานนะคะเพื่อนๆนะคะก็กิน เขาเรียกว่า พริกทอดนะคะเข้าไปจะช่วยเสริมนะคะเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเรานะคะแล้วก็พริกป่นนะคะเพื่อนๆพริกป่นนอกจากนั้นก็จะมี ผักดองนะคะเพื่อนๆนี่คือผักดองผักเสี้ยนดองนะคะเพื่อนๆผักเสี้ยนดองก็เป็นรวมมิตรนะคะอาจจะมี เขาเรียกว่าดอกก้านบัวนะคะยอดบัวนะคะเพื่อนก้านบัวยอดบัวแล้วก็ หน่อถั่วดองนะคะ จะมีรสเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเวลาทานกับขนมจีนนะคะน้ำยา เพราะว่ามีกะทิเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะเพื่อนๆจะทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่มีอะไรนะคะมาตัดให้รสชาติมันแตกต่างก็เลยนะคะรับประทานของเปรี้ยวๆนะคะแบบนี้ก็จะทำให้การรับประทานของขนมจีนของเรานะคะอร่อยๆนะคะมากยิ่งขึ้นไปนอกจากนั้นนะคะเราก็ยังนำมะละกอนะคะมะละกอดิบนะคะนำมาทำเป็นสลัด ใส่ แตงกวานะคะแล้วก็อาจจะใส่มะนาวลงไปนิดนึงนะคะดองเหมือนว่าทำเป็นผักสลัดนะคะเพื่อนๆนะคะก็ดองอาจจะดองข้ามคืนก็ได้ใส่หัวไชปอนะคะลงไปด้วยนะคะอร่อยมากและที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ ไข่ต้มนะคะขาดไม่ได้ก็คือไข่ต้มนะคะอร่อยมากนะคะเพื่อนๆนะคะก็ ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะแล้วก็เข้ามาติดตามรับชมเพื่อนๆที่ขาดไม่ได้ก็จะมีผักบุ้งนะคะผักบุ้งลวกกะทินะคะเพื่อนๆผักบุ้งลวกกะทินะคะทานกับขนมจีนนอกจากนั้นก็มีปลา ตัวเล็กนะคะปลาชิงช้าง นะคะผักก็จะนะ สดนะคะเพื่อนๆดูสดมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาขายขนมจีนจานละ30 บาทแต่ว่าค่าผักอาจจะนะค่าผักแพงนะคะเพื่อนๆที่ภูเก็ตนะคะผัก จะแพงมากๆเลยนะคะ ก็ ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆพี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ KK กาญจนา789 Channel ด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะพี่น้องทุกท่าน ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับการรับชมทานอาหารกลางวันให้อร่อยนะคะ สำหรับ KK คลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมคลิปสวัสดีค่ะ